สวัสดีครับ <coughs> พบพ้อกันกับช่องสำราญบ้านนาเช่นเดิมเด้อ จักสิลงหยังให้เบิ่ง อ่ะ เอาเป็นว่าลงกับข้าวกับน้ำเด้อพี่น้องเด้อ กับข้าวยามเช้ามีแล้ว กับข้าวตอนเช้ามีแล้ว แต่ว่านี่ก็เช้าด้วย แล้วก็เย็นด้วย อ่ะ สำหรับผู้บ่าวนี่ก็เข้ากะกลางคืน เข้าทุ่มหนึ่งออก 7 โมงเช้าครับผม อ่ะ มาเบิ่งกับข้าวกับน้ำครับ โอ้ย นี่ครับ โอ้ย นึ่งปลาครับ นึ่งปลา นึ่งปลาสวาย นึ่งปลาสวายผสมลงกับปลาบึก นี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นผัก อันนี้ก็เป็นผักที่ใส่นึ่งเด้อ มี เรียกอะไรอ่ะ ถ้าบ้านผมก็เอิ้นบักน้ำ ถ้าบ้านผมก็เลย โอ้ บักน้ำ บักน้ำ เอาไปใส่ต้ม ใส่อ่อม ใส่แกง อันนี้ก็ได้ ถ้าเป็นภาษาไทยก็เรียกลูกน้ำเต้า ว่ากันไป อันนี้ผมต้มแล้ว ต้มแล้วประมาณ มันก็ยังไม่สุกนะ ครึ่งหนึ่ง อันนี้ก็เป็นผัก นี่คือผักที่ใส่นึ่ง โอ้ย เว้าอีสานซะ นี่คือผักที่ใส่นึ่ง อันนี้เขาเอิ้นไอ้ผักอิหยังอะ เอิ้นอิหยังวะ เอิ้นหยังอะ อันนี้ก็เป็นภาษาไทยก็แมงลักบ่ เอา ถ้าบ้านผมก็ผักอีตู่ แซ่บๆ เอา โอเคครับ หลังจากเบิ่ง ให้เบิ่ง ผักหยังหยังหญ้าก็ว่ากันไปบ่ เอา บักน้ำ เอาไอ้ลูกน้ำเต้าก็ว่ากันไปแหละ เอามาใส่ซึ้งเอาเด้อ นี่ครับ ถ่ายสู่เบิ่ง ลูกน้ำเต้า เฮาต้มแล้ว คือต้มพอประมาณแล้ว มันก็สิสุกแล้ว บ่สุกแล้ว อันนี้ก็มานึ่งคราวเดียวก็สุกแล้ว แซ่บๆ ครับ แป๊บหนึ่ง ครับผม <coughs> อ่ะ กลับมาต่อกัน บ่ต้องอิหยังมากมายนะครับเนาะ อย่าไปทฤษฎีหรืออิหยังมากมายครับ นี่ อันนี้คือของสำราญ บ้านนาเลย ใส่เบิดคู่อย่าง นี่ ผักที่มันมีนี่ ใส่ไปเบิดครับ ทุกอย่างมันสิออกมาเอง อย่าไปจั่งซั้น โอ้ย อย่าไปจั่งซี้ ถ้าเบิ่งตอน โอ้ย จักสิเว้าแนวใดเว้ย เอ้า ค่อยว่ากัน ครับผม <coughs> อันนี้ก็เอามาจากโรงงาน ก็ได้จากคูปอง เอ้า ข้าว 5 บาท น่องไก่สองน่อง ไอ้ที่อยู่ในถ้วยเนี่ย 20 บาท เอา ก็ตามนั้นแหละ 20 บาท ไม่รู้ว่าแพง แพง แพง มันก็ไม่แพงนะ แพงอะไรแล้ว อ่ะ เดี๋ยวจะไปให้ดูที่เราซื้อ อันเนี้ย ลงทุน อันเท่าไหร่เนี่ย 45 50 60 บาท ผมเนี่ยลงทุน 60 บาท ก็ต้องบอกว่า ผมสิไปกินยามแลงนำ ก็กินตอนเย็นด้วย โอ้ย เอา อื้อหือ เนี่ย เฮ้ย มาเลยครับ อื้อหือ เนี่ย นี่ เอามาว่ากันครับเด้อ นี่ละ กับข้าวกับน้ำ ความมักความแซ่บแล้วแต่ไผมักเนาะ อ๋อ มักไผมักมัน ความแซ่บแล้วแต่บุคคล บ่ว่ากันเด้อ อ่ะ ถ้าผู้ใดมักกะ มักคลิปนี้ มักนี่กะกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม เม้นข้อความก็นั่นแหละ ตามที่นั่นแหละ อ่ะ โอเค ขอบคุณหลายๆ ครับผม